พามาชมวัดสวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้จะเป็นชูชกนะครับ ชูชกที่มาขอกันหาชาลีนะครับ อันนี้กันหาชาลีนะครับ วันนี้เรารีวิววัดสวยงามของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วัดโนนสวรรค์ เป็นวัดเป็นวัดที่งดงามอลังการงานสร้างนะครับ ประติมากรรมปูนปั้นนะครับ เป็นวัดที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากนะครับ ก็เลยมารีวิวให้ได้ชมกัน ชมกันแบบจุใจเลยนะครับ ธวัชชัยชาแนลนำเสนอ วันนี้มาถ่ายทำที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มารีวิววัดสวยแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นวัดที่งดงามอลังการงานสร้างนะครับ